นิทานเรื่อง คนใจคด กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีนายพรานคนหนึ่ง เป็นคนดีมาก ขณะที่ภรรยาและลูก เป็นคนที่ร้ายกาจที่สุด ภรรยาของนายพรานได้ทะเลาะกันเป็นประจำ อย่างวันนี้ก็เช่นกัน เธอไม่พอใจที่สามีไม่ออกไปล่าสัตว์ จึงได้ต่อว่าสามีอย่างรุนแรงทำไมแกไม่ออกไปหาอาหารให้เรากินบ้าง เงินทองในบ้านก็จะไม่มีอยู่แล้ว ลูกกำลังกินกำลังโต ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ก็คงอดตายเป็นแน่ นายพรานระอาใจในความวุ่นวายของภรรยา วันหนึ่ง เขาจึงออกไปจากบ้านเพื่อหาอาหาร ขณะที่เดินทางเข้าป่า เพื่อหาอาหารอยู่นั้น ตนรู้สึกหิวมากแต่ด้วยความกระหายน้ำดูจะมากกว่าความหิว นายพรานจึงมองหาบ่อน้ำ ในที่สุดก็พบบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหญ้าขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด ถ้าไม่สังเกตดีๆ อาจจะก้าวตกลงไปได้ นายพรานได้แหวกหญ้าที่ปกคลุมออก และเมื่อมองลงไปในบ่อน้ำก็เห็นหมี ลิง งู และคนตกลงไปอยู่ที่ก้นบ่อจังหวะที่หมีเหลือบขึ้นมาเห็นนายพราน มันจึงร้องเรียกขึ้นว่า นายพราน ได้โปรด เอาฉันขึ้นจากบ่อนี้ที ฉันจะกลับไปหาลูกหาเมียของฉัน ป่านนี้เขาคงเป็นห่วงฉันแย่แล้ว นายพรานจึงพูดขึ้นว่า จะให้ฉันช่วยท่านได้ยังไงล่ะ ก็เจ้าเป็นหมีป่า เรากลัวว่าท่านจะกินเราเข้าเสียก่อนนะสิได้โปรดเถอะท่าน ฉันขอสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในผืนป่าแห่งนี้ จะไม่มีอะไรมาทำให้ท่านต้องเป็นอันตราย ฉันจะไม่ทำอันตรายท่านเลย นายพรานเป็นคนนิสัยที่ใจอ่อน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จนเกิดความสงสาร เมื่อคิดเช่นนั้น เขาก็ดึงหมีขึ้นมาจากบ่อน้ำเจ้าหมีกล่าวขอบคุณนายพรานแล้วก็พูดว่า ท่านเห็นถ้ำที่อยู่ใกล้น้ำตกบนยอดเขานั้นไหม นั่นแหละ ถ้าท่านผ่านไปแถวนั้น ฉันขอเชิญท่านแวะหาฉันด้วย บางทีฉันอาจจะตอบแทนบุญคุณในความกรุณาของท่านในวันนี้ได้บ้าง เมื่อเจ้าหมีพูดจบ มันก็หันหลังวิ่งตรงไปยังภูเขาที่อยู่เบื้องหน้า เจ้าลิงเมื่อเห็นเจ้าหมีพ้นจากบ่อน้ำก็ได้อ้อนวอนให้นายพรานช่วยเหลือ นายพรานก็ดึงลิงขึ้นมาจากบ่อ ที่พักของฉันน่ะ อยู่ตรงน้ำตกใกล้ๆกับที่เจ้าหมีนั่นแหละ ถ้าท่านผ่านไปทางนั้น ได้โปรดแวะหาฉันด้วย ฉันอาจจะตอบแทนบุญคุณของท่านได้บ้าง เมื่อลิงพูดจบ มันก็กระโดดขึ้นต้นไม้ ห้อยโหนตัวหายไปต่อหน้า ต่อจากนั้นนายพรานก็ได้ยินเสียงงูอ้อนวอนขึ้นมาบ้าง ได้โปรดเถอะท่านนายพราน โปรดดึงฉันขึ้นไปจากบ่อน้ำนี้ที ฉันจะช่วยเจ้าได้ยังไงเจ้างู ฉันรู้สึกว่าเจ้าน่าจะเป็นงูพิษ ฉันกลัวว่าเจ้าจะกัดฉันตายนะสิ ได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด ฉันขอสัญญาและสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าท่านจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้น เจ้างูพูดอ้อนวอน เมื่อนายพรานได้รับคำสัญญาเช่นนั้น จึงได้ใช้ไม้ยาวๆหย่อนลงไปเพื่อให้งูไต่ขึ้นมา ถ้าท่านเดือดร้อนไม่สบายใจเรื่องอะไร ขอให้เรียกหาฉันแล้วกัน ฉันจะรีบมาช่วยเหลือท่าน เมื่อพูดจบ เจ้างูก็เลื้อยหายไปในพงหญ้า ส่วนชายคนหนึ่งที่อยู่ในก้นบ่อ เมื่อเห็นเจ้าหมีเจ้าลิงและเจ้างู ออกไปจากบ่อแล้วก็ร้องตะโกนขึ้นมาขอความช่วยเหลือบ้าง ท่านนายพราน แล้วฉันล่ะ ท่านช่วยสัตว์พวกนั้นขึ้นไปหมดแล้ว ได้โปรดช่วยฉันด้วยเถิด ฉันอยู่ในบ่อนี้มันสกปรกมากเลย เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว ได้โปรดช่วยฉันด้วยเถิด นายพรานได้ยินเช่นนั้น ก็รีบดึงชายขึ้นมาจากบ่อ ชายคนนั้นพูดขึ้นว่า ฉันชื่อสน ฉันเป็นคนรับซื้อของเก่าอยู่ในเมือง ถ้าท่านมีของที่จะขายแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ก็ขอให้ท่านไปหาฉันที่ในเมืองก็แล้วกัน เพราะท่านมีบุญคุณช่วยเหลือเราในวันนี้ พูดเสร็จ นายสนก็เดินจากไป เมื่อเสร็จภารกิจแล้ว นายพรานก็ได้เดินทางต่อเพื่อหาของกิน ออกเดินทางมานานก็ไม่มีอะไรมีค่าพอที่จะถือกลับบ้านได้เลย สักครู่ ก็ได้พบกับลิงใกล้ๆน้ำตก ลิงก็ดีใจที่เห็นนายพราน มันได้เอาผลไม้รสอร่อยมาให้เขามากมาย ให้นายพรานขนเอาไปเท่าที่เขาจะขนไปได้ ข้าดีใจมากที่ได้เจอเจ้า วันนี้นึกว่าจะไม่ได้อะไรกลับบ้านซะแล้ว นายพรานเอ่ยกับลิงน้อย ไหนๆ ท่านก็มาถึงนี่แล้ว ถ้ำเจ้าหมีก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง ข้าจะพาท่านไปหา เจ้าลิงอาสาพาเขาไปหาเจ้าหมีที่ถ้ำ ก็ดีเหมือนกัน ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ก็อยากจะรู้ว่าหมีนั้นยังจำเราได้หรือเปล่า ลิงได้พานายพรานไปที่ถ้ำของเจ้าหมี เมื่อเจ้าหมีเห็นก็หมอบอยู่ตรงหน้าแล้วพูดขึ้นว่า เราดีใจที่ได้พบท่าน เพราะเรามีของตอบแทนบุญคุณที่ท่านเคยช่วยเหลือเราในวันนั้น เจ้าหมีได้นำทองที่เป็นเครื่องประดับเพชรพลอยของมีค่ามาให้นายพราน นี่ท่านได้ของเหล่านี้มาได้ยังไง นายพรานเอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัย เป็นของที่ได้มาอย่างมีเกียรติทีเดียวละ เจ้าหมีตอบ เราจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ว่าของมีค่าพวกนี้เราได้มาได้อย่างไร มีคาราวานอยู่กลุ่มหนึ่ง เป็นพ่อค้าที่มาจากในเมือง หลงเข้ามาในป่า พวกมนุษย์เห็นเราและได้ต่อสู้กันเกิดขึ้น เราเป็นฝ่ายชนะ เราได้ตะปบเด็กหนุ่มไว้คนหนึ่ง และพวกเขาได้ทิ้งข้าวของพวกนี้ไว้ในป่า เราเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บไว้ จึงนำมามอบให้แก่ท่าน นายพรานขอบใจเจ้าหมีที่ให้ของมีค่า แล้วก็นึกขึ้นได้ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่รับซื้อของเก่า นายพรานจึงเดินทางไปหาบุคคลนั้นในเมือง ฉันมาเนี่ยก็เพื่อให้ท่านช่วยจัดการเรื่องเครื่องประดับและทองคำเหล่านี้ให้ฉันหน่อย ไม่อยากได้หรอก ช่วยนำไปขายให้ฉันที ฉันอยากได้เงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียของฉัน หนุ่มขายของเก่าได้รับเครื่องประดับไปพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง เขาจำได้ว่าเป็นของบุตรชายเจ้าเมืองที่อยู่ในเมืองนี้ ที่หายไปในระหว่างหลงเข้าไปในป่าเมื่อเร็วๆนี้ ท่านคอยอยู่ตรงนี้สักครู่นะ ท่านนายพราน ข้าจะเอาของเนี่ยไปให้คนที่ต้องการเขาดู เขาอาจจะซื้อในราคาที่สูงเลยทีเดียว หนุ่มขายของเก่าพูดขึ้น แล้วเขาก็เดินดิ่งตรงไปที่บ้านพักของเจ้าเมือง แล้วนำเครื่องประดับไปให้ท่านเจ้าเมืองดู เพชรเหล่านี้เป็นของลูกชายของท่าน ท่านเจ้าเมืองพูด เจ้าไปเอามาได้ยังไง มีชายคนหนึ่งไม่ทราบหัวนอนปลายเท้า เขาได้ของมีค่ามามากมาย ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านของกระผม กระผมคิดว่า เขาต้องเป็นคนทำร้ายลูกชายของท่านเป็นแน่ แล้วขโมยเอาของมีค่าเหล่านี้มา หนุ่มขายของเก่า พูดขึ้นหวังว่าจะได้รางวัล ทันใดนั้นท่านเจ้าเมืองก็ได้สั่งลูกน้องไปจับนายพรานเพื่อมาลงโทษ ขณะที่นายพรานนอนอยู่ในคุก ถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ เขาก็นึกถึงงูที่ได้ช่วยชีวิตไว้ และสัญญาว่าจะช่วยเหลือถ้าหากเดือดร้อน เขานึกว่าบางที งูจะช่วยให้เขาหลุดจากคุกนี้ได้ ความคิดของนายพรานได้ผล งูได้ปรากฏตัวขึ้นข้างหน้า แล้วพูดว่า ข้าอาจจะช่วยท่านให้พ้นคุกนี้ได้ แต่นึกอีกที ท่านอาจจะต้องถูกจับมาอีกเป็นแน่ ข้ามีแผน แล้วจะให้ฉันทำอย่างไร นายพรานพูดอย่างหมดหวัง เราต้องมีอุบาย งูพูดขึ้น เราจะกัดเมียของท่านเจ้าเมือง เขารักเมียเขามาก แล้วถึงแม้ว่าจะมีใครพยายามช่วยรักษาก็ไม่มีทางหาย แต่ถ้าท่านเพียงเอาสมุนไพรไปให้เมียของท่านเจ้าเมืองกิน ก็จะหายในทันที เสมือนกับท่านได้ช่วยชีวิตเมียของท่านเจ้าเมืองเอาไว้ ท่านเจ้าเมืองก็จะปล่อยท่านเป็นอิสระ นี่คือแผนของเจ้างูตัวนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านเจ้าเมืองก็ต้องโศกเศร้ายิ่งนัก มีคำสั่งให้หมอทั้งหมดมารักษาเมียของตนเองที่ถูกงูพิษกัด แต่ก็ไม่มีหมอคนไหนรักษาได้ ท่ามกลางความวุ่นวายในบ้านหลังใหญ่ที่มีคนมากมาย แต่ก็ช่วยเหลืออะไรเมียเขาไม่ได้เลย แล้วก็ได้มีคนนำความไปบอกท่านเจ้าเมือง ว่านายพรานที่ถูกจับมาขังคุกนั้น ได้ประกาศว่าเขาสามารถรักษาพิษงูให้เมียของท่านเจ้าเมืองได้ เมื่อท่านเจ้าเมืองได้ยินดังนั้น ก็เรียกนายพรานเข้ามาพบ เมื่อนายพรานมาถึง ก็มอบสมุนไพรให้ท่านเจ้าเมืองไปปรุงให้เมียของท่าน ได้กิน สักพักเมียของเจ้าเมืองก็หายเจ็บปวดในทันที จะดำเนินเห็นความดีของนายพราน มีคำสั่งให้ปล่อยออกจากคุก และได้มอบเครื่องเพชรทองให้กับนายพรานเป็นรางวัล แถมเขายังเล่าเรื่องตั้งแต่ออกจากบ้านจนมาพบบรรดาสัตว์ต่างๆ รวมถึงชายที่ขายของเก่าให้ท่านเจ้าเมืองได้ทราบ เมื่อท่านเจ้าเมืองทราบความจริงเช่นนั้นก็โกรธกับคนขายของเก่า มีคำสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดไปจับคนขายของเก่าออกมาขังคุก และเฆี่ยนตีโทษฐานที่นำความเท็จมาหลอกและใส่ร้ายผู้อื่นเพื่อหวังรางวัล ด้วยความดีนี้นี่เอง ท่านเจ้าเมืองจึงมอบที่ดินให้กับนายพรานได้อยู่กับลูกเมีย พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา เรื่องคนใจคดก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ